เช้าที่สดใส ตองกวาดร้านให้พี่หน่อยสิ
กวาดอยู่จ้าเห็นไหมเนี่ย
เออกวาดไป
พี่แล้วเมื่อไหร่พวกเราจะรวยกันสักทีล่ะ
เดี๋ยวก็รวยแล้วขยันทำมาหากินแบบนี้แหละ อีกไม่นานหรอก ขายของทุกวัน
ปะ
กำไรไม่เห็นจะมี
ไปเตรียมขายของกันเถอะ
เออเอาไม้กวาดมาเก็บ เดี๋ยววันนี้พี่นั่งประจำมาช่วยพี่ด้วยนะ
โอเคจ้ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบครบไหมเนี่ย ดูดีๆนะอย่าให้เงินขาด
ครบนะ
ยินดีต้อนรับจ้า เลือกได้เลยจ้า เอามาที่เพื่อน อย่าดูลูกค้านะ
สวัสดีค่ะ
เลือกได้เลยนะคะ
เอาอันไหนดีโด อันนี้เท่าไหร่
แม่ค้าคะ อันนี้เท่าไหร่คะ สิบห้าค่ะ โอเคเอา
อันนี้เหรอคะ
ห้าบาทค่ะ
โอเคค่ะบ้านหนูขายสองบาทเอง
เดี๋ยวมาเลย
ขายแพงจัง
เท่าไหร่คะ
อันนี้สิบห้า
อันนี้ก็สิบห้าค่ะ เป็นสามสิบค่ะ
สามสิบบาทค่ะ
เอาของที่จ่ายก็ได้
ตอนเลยค่ะ
เจ็ดสิบนะคะ
เอาเดี๋ยวนะนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ใส่
อะไรบ้างคะ
ไม่เห็นหรอก
อันนี้สิบห้าค่ะ อันนี้
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สิบบาท อันนี้สิบห้าบาทค่ะ รวมเป็นสามสิบห้าบาทค่ะ
อ่ะกีตั้งเลยพี่ขอจดแป๊บ
อันนี้ขอห้าบาทนะคะ
ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเจอใหม่นะคะ
อะไรกันบ้างคะ
สองชิ้นค่ะ
สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเจอใหม่ค่ะ
เสียสิบบาทได้ขนมตั้งเยอะเลย
มึงพูดคุ้มเลยอ่ะ
หิวท้องเลยทีนี้
เขาจะเห็นเราปะวะไม่มีใครเห็นหรอกอีสองตัวนั้นไม่เห็นหรอกมันไม่เห็น ถ้าเห็นมันจะตกเป็นข้อพูดมากน่ารำคาญวันต่อไปเราเอาอีกไหม
น่าสน
เราจะได้เก็บเงินไว้ไปเที่ยวไงเดี๋ยวได้ไปดูโรงดูหนัง
ประหยัดตังค์ตรงนี้นะ ได้ตั้งเยอะน่ะ
แต่อ้วนตัววันมีแต่ช็อกโกแลตเลย
จะดูมือเลือก
ทำไม
ไม่อ้วนหรอก
เอ้ยไม่กลัวหรอก ไปกินขนมกัน
โอ๊ยวันนี้ขายได้เยอะแน่เลยเนี่ย
จริงพี่
ดูรายการ เห็นแล้วใจฟูจริงๆ
รวยแล้วอ่ะ แต่อีกสักพักเราก็รวยแล้วมั้ง
เออขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะไปปิดร้าน ต้องขายพรุ่งนี้ เนี่ยใบตองเมื่อวานนับตังค์ครบหรือเปล่า
ก็ครบนะพี่ทำไมหรอ
เหมือนเงินมันขาดขาดเนี่ย ไม่รู้เนี่ย ของก็นับตามอันนี้เช็คแล้วนะทำไมเงินมันหาย แน่ใจใช่ไหมเนี่ย
แน่ใจสิพี่
แล้วมันจะหายไปได้ยังไงวะ
งั้นเรามาเช็คของอีกรอบไหมล่ะ
เออ อีกรอบหนึ่งไป เริ่มตรงนู้น
อืม
ของครบยัง นี่ว่าครบแล้วนะ
ก็ครบแล้วนะพี่
เออ ครบทุกอย่างที่ขายเมื่อวาน
เราไปดูยอดเงินกันอีกรอบไหมล่ะ
เออเออไปดูเงิน
ปะ
ตรงนี้ไหมเนี่ย ตรงตามอันนี้ไหม
ไม่ตรงนะพี่ เงินเราหายไปตั้งเยอะอ่ะ
กำไรเราทั้งนั้นเลยเนี่ย
มีคนขโมยของร้านเราแน่ๆเลย
จะเป็นไปได้เหรอเราก็ดูนะ
งั้นพรุ่งนี้เรามาคอยจับผิดกันดูไหมล่ะ พี่ วันนี้พวกเราต้องช่วยกันจับหัวขโมยให้ได้นะ
มันจะมีจริงๆเหรอใบตองอย่าเพ้อเจ้อ
มี ไม่งั้นก็ลองดูสิ ไป
ก็น่าอยู่ก็ไม่
ไปเปิดร้านเถอะ
โอ้ย
เลิกกว่าสักทีสะอาดมาแล้ว
เออเออเออ มีวิธีเหรอที่จะจับหัวขโมยเนี่ย
มีสิพี่
มันจะมีจริงๆไหมเนี่ยหัวขโมย เราเปิดร้านมากี่ปีเนี่ย ไม่เคยมีหัวขโมยมาขโมยเงินเราสักครั้ง
ก็ครั้งนี้แหละ พี่ลืมไปหรือเปล่าว่าเรามีอะไร
มีอะไร
พี่เห็นข้างบนนั่นไหม พี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ซื้อครบยี่สิบบาท เราจะให้ น้อยไปไหม
แถมฟรีเหรอ
เออ
ไม่น้อยหรอก
ให้กำไรลูกค้าบ้างมา
เปิดร้านแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับจ้า ว้ายคนมาเมื่อวาน
อุ้ยแกงนี่มาอีกแล้วอ่ะ
ขนมอร่อยค่ะ
มา มาซื้ออะไรคะวันนี้
ซื้อน้ำค่ะหิวน้
เออ
วันนี้ซื้อครบยี่สิบบาทแล้วของแถมด้วยนะ ำวันนี้อยากกินน้ำอ่ะ ไม่สีอร่อยวะมันขวดละกี่บาทอะริว ทำไมแพงจัง
แต่เรามีตังค์แค่ยี่สิบ
ไปใช้ skill เมื่อวานนะ เอ้าโอ้โห คนอื่นเถอะ อีสองตัวนั้นมันชอบจับผิดเรา
กลัว
ทำไม่หลายแล้วหรอก
อืมวันนี้กูจะซื้อเยอะเลยเงินเยอะเกิน
ยินดีต้อนรับจ้า
วันนี้มีของฟรีนะคะถ้าซื้อครบ
เงินสดเงิน
ยี่สิบ บาท
ซื้อสักยี่สิบค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ ยี่สิบค่ะ
จริง
ค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะ
พี่ค่ะ ทำไม่ออกแล้วเหรอคะ
Thank you
ไม่ได้วันนี้เราต้องบอกแม่ค้าไปด้วย
ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ อ้าววันนี้เอาอะไรบ้างคะ
น้ำหนึ่งขวดค่ะ
สิบห้าบาทเองนะคะ ไม่รับเพิ่มอีกห้าบาทหรอคะ
ไม่ค่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะสิบห้าบาทค่ะ ค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ทอนห้าบาทนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
คือเมื่อวานเห็นมีคนขโมยของที่ร้านด้วยอะค่ะ
เห็นไหมพี่
มันจะมีจริงๆหรอ
เห็นจริงๆนะคะ วันนี้ก็ขโมยอีก
อ้าว
เราต้องจับร้านนี้แล้วแหละ
ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ไปเอาไป เปิดกล้องวงจรเลย
ได้ รอดูพวกนั้นขโมยก่อนนะพี่
ใครมันกล้ามาขโมย
เราจะได้จับได้คาหนังคาเขาไปเลย พี่เราจะปิดร้านได้เมื่อไหร่เนี่ย
เราจะรีบทำไมเนี่ย
ลูกค้าไม่น่ามาแล้วนะ เราไปดูกล้องวงจรปิดกันไหมอ่ะ
เออ เราต้องจับคนร้ายนี่หว่า ไป ปิดร้าน ปิดประตู ใครมันกล้ามาขโมย
อื้อหือ
โอ้โห
เอาไปซะเยอะเลยพี่
ว่าแล้ว ทำไมมันมาสามคนซื้อแค่อย่างเดียว
แล้วซื้อทีสิบบาทสิบห้าบาทกำไรเราหายไปหมดเลย
พรุ่งนี้ถ้ามันมาอีกจับเลย เชื่อว่ามันต้องมาอีกเพราะว่าถ้ามันได้แล้วมันก็ต้องได้อีก
จับเลยนะ
คนพวกนี้ ไม่มียางอายจริงๆเออ
เนี่ยเห็นไหมพี่ตรงร้าน เอาน้ำเราไปด้วยเนี่ย
เมื่อวานมันซื้อน้ำขวดเดียว วันนี้แหละต้องโดน
ไปพี่
ไป เตรียม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้แม่ค้าใจดีจ้า หยิบได้เลยจ้า
ถ้าซื้อของครบ ยี่สิบ บาท พวกเรายังแถมการ์ดอีกนะคะ
วิมาอีกแล้วนะเนี่ย
ขนมร้านนี้อร่อยค่ะ
ไปกินไอติม
วันนี้แหละ
ได้เยอะด้วย
โดนแน่
เลือกได้เลยนะคะ วันนี้ของเยอะเป็นพิเศษค่ะ เท่าไหร่คะแม่ค้า ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาทค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
นี่สิบห้าบาทค่ะ
อันนี้สิบห้าบาทค่ะ เอาไม่แจกการ์ดเหรอคะ
โอ้
โอ้ยลืมค่ะ
ไม่ค่ะลืม
เอาไว้อันนี้สิบห้าบาทแต่มาซื้อทุกวันให้ไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ วันนี้เอาอะไรคะ
เอาแค่สิบบาทเองเหรอคะ มาตั้งสามคนเลยนะคะ กินอิ่มกันเหรอคะ
อิ่มค่ะ คุณห่อข้าว
แต่อย่าเพิ่งไปนะคะ เรามีเกมมาให้เล่นลูกค้าประจำค่ะ
สนใจไหมคะ
สนใจหน่อยเถอะค่ะ เชิญลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ไปมึงไปจ่ายเงินกันเถอะ เฮ้ยนี่แหละค่ะขโมยที่บอก
ทำไมอ่ะ ขโมยอะไร
ขโมยอะไร
เราเห็นเธอขโมยจริงๆนะ
นี่ไงก็จ่ายเงินอยู่เนี่ยจะขโมยได้ยังไง
ใช่ ค้นกระเป๋าเลยค่ะ
ไหน
ไหน
ขอค้นหน่อย
อย่านะคะ
ที่เป็นนะคะ
จะมาค้นได้ยังไง
ถ้าบริสุทธิ์ใจก็ต้องให้ค้นค่ะ
อย่าค้น
นี่มันคืออะไรคะ
ขนมไงห่อมาจากบ้าน
ไหนบอกว่าไม่ได้ขโมย
ก็ไม่ได้ขโมยค่ะ
เรียกตำรวจเลย มันต้องขอเราไม่เห็น
อย่าเรียกเลยนะคะ อย่าเรียกเลยนะคะ
จะแจ้งตำรวจ
อย่านะคะ
หยุด ไม่แจ้งก็ได้ นั่งลง
ก็ได้ค่ะ
รู้ไหม การที่พวกเธอทำแบบนี้ มันเป็นการกระทำความผิดลักทรัพย์คนอื่นนะ และมันก็ผิดกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบสี่ ด้วย
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบสี่ ได้บัญญัติหลักการเอาไว้ว่า ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ไปด้วยโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกพัน บาทเลยนะ
มันก็ทำ
กลัว
พี่ไม่แจ้งก็ได้ แต่พวกน้องต้องเอาเงินมาคืนทุกบาททุกสตางค์ที่เอาไป
ได้ค่ะ
และก็จำไว้ว่ามันเป็นบทเรียน อย่าไปขโมยของใครอีก เข้าใจไหม
ค่ะ
พวกหนูขอโทษจริงๆนะคะ
พวกหนูขอโทษจริงๆนะคะเดี๋ยวพวกหนูจะรีบหาเงินมาคืนค่ะ
ค่ะ แล้วก็จำไว้เป็นบทเรียนด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ไม่แจ้งความแล้วค่ะ ไปได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเอาเงินมาคืนพี่ทุกบาททุกสตางค์
ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะพี่ว่าร้านเราอ่ะมีขโมย
พี่ก็ไม่รู้มันจะมีแล้วเปิดร้านมากี่ปีกี่อะไรแล้ว เฮ้ยช่างมันเถอะเรื่องราวมันผ่านไปแล้วถือ
ต่อไปพวกเราก็ต้องระวังระวังเลยนะ
อืมถือว่าให้บทเรียนแก่คนนั้นไป
ไป
ป่ะปิดร้าน
เอาของไปเก็บ